กิ่งสมบูรณ์หน่อยอันนี้คือสมมุติไปครับ สมมุติว่าเราไปได้กิ่งมา
แต่ๆกะเอาแต่ๆกะ
แต่แหละแต่ว่ามันมี
อันนี้คือกิ่งที่เราได้มาเราก็ต้องตัดใบให้เกือบหมดหรือหมดไปเลย กิ่งนี้ต้องบอกเป็นโรคเป็นราอย่างสักอย่าง จิ้มน้ำยาเร่งรากอย่างที่ว่านั่นน่ะ ที่กะปิกาชูกำลังกาแต่ละห่อมาเสียบนี่เขาก็เสียบไปให้น้อย ลึกประมาณสักนิ้วกายอะครับ แล้วก็กดแน่นๆ ตัวนี้ใช้แน่นๆเลย
กดแน่น
แน่นๆแน่นๆ
ใช้แต่ กาบมะพร้าวอย่างเดียว
เป็นขุยมะพร้าวหรือแกบดำหรือทรายหรืออย่างก็ได้ครับวัสดุเพาะที่ผมมีเชื้อราครับ เราจะใช้แปลว่าผสมน้ำให้มันหมาดๆที่มอดแปลงน้อยได้เอาผสมน้ำให้มันหมาดๆเนี่ยมันมีน้ำชุ่มๆอ่ะต่ำ หมาดๆแล้วถุงพลาสติกที่ ยังอยู่
ถ้ามันมีเชื้อรา
ๆที่มาหันอยู่ในนี่นะนั่นแหละ
ถุง6 คูณ 9อ่ะ
อยู่ในย่ามอ่ะทีเนี้ยอยู่ในย่ามเนี่ยอยู่ในย่ามเนี่ย
แต่ของ ถามว่า มันก็50-50เนาะ มันจะ100% 100อาจจะได้อยู่บ้าง70-80 30
ได้ครับผมพักลาผมประจำเนี้ย จบ
โอได้ก่อนโอได้ก่อน
ถ้าหากมันออกมันก็จะหากมันจะออกขาวๆเลยรอหากมันนี้แล้วเขาก็เอาไปย้ายไป อนุบาลในถุงดำ
โอก็ได้เนาะ
บะโอก็ได้ครับแต่ตรงล่างบะโอก็กรอบเอาได้กิ่งใหญ่อันนี้ที่จริงพวกก็กรอบเอามะนาวอ่ะ
ส่วนมากจะทำก็อย่างไร
ก็